สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ วันนี้แม่นุชพามาที่ทะเลใกล้ๆบ้านนะคะ จะพาเด็กๆมาตกปูกันค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะแม่นุชซื้ออุปกรณ์ตกปูช้อนกุ้งมานะคะ วันนี้ก็ได้เวลาลงทะเลค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกปูที่แม่นุชซื้อมาเมื่อวานนะคะ แล้วก็ตะแกรงที่จะเอาไปช้อนกุ้งนะคะ ในกล่องนี้ก็จะเป็นหมูสดนะคะ ที่แม่นุชจะเอามาตกปูนั่นเองค่ะ กล่องที่จะใส่ปูไม่รู้ว่าจะได้ปูหรือเปล่า แต่มีกล่องมาใบใหญ่เลยค่ะ ที่ตกปูค่ะ ที่แม่นุชรีวิวให้ดูเมื่อวานนะคะ ก็จะเอามาใช้วันนี้แหละค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเป็นการตกปูครั้งแรก วันนี้แม่นุชจะยังไม่ช้อนกุ้งค่ะ เพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ วันนี้ลมแรงมากค่ะ แม่นุชเล็งไปเล็งมานะคะ แม่นุชเจอนี่ เจออะไรคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แม่นุชเจอหอยแครงค่ะ หอยแครงตัวใหญ่มากนะคะ หอยแครงที่นี่กินได้นะคะ ที่นี่จะมีหอยแครงที่เยอะก็จะเป็นหอยขมนะคะ ที่อยู่ทะเลแถวๆนี้หอยขม แล้วก็จะมีเจ้าตัวสีขาวๆ แล้วก็มีหอยหมวกเจ๊กนะคะ แม่นุชเห็นเพื่อนคนเวียดนามคนไทยนะคะ ก็มาเก็บที่นี่ แม่นุชเคยเก็บไปกินเหมือนกัน ก็รสชาติโอเคอยู่ น้ำทะเลกำลังไหลออกนะคะ เพราะว่าน้ำกำลังลงนั่นเองค่ะ แถวๆนี้แม่นุชกำลังเล็งว่าจะตกปูได้แถวไหนนะคะ แต่เสียดายค่ะ วันนี้อากาศไม่ดีนะคะ ลมแรงค่ะ ปูจะชอบอยู่แถวแถวสาหร่ายแบบนี้ นี่มนุษย์พร้อมแล้วนะคะ ที่จะตกปู ก็จะเอาเจ้าตัวนี้คีบกับหมูนะคะ แล้วก็มนุษย์จะหย่อนลงไปค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกับมนุษย์นะคะว่า จะมีปูมาไหม มนุษย์ก็จะหย่อนลงไปปล่อย จะเรียกว่าเบ็ดได้ไหมอ่ะ มันเป็นที่ตกปูนะคะ นี่หย่อน หมูที่คีบไว้ลงไปนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะได้ปูไหมนะคะ หย่อนลงไปแบบนี้ค่ะ ปูเขาจะซ่อนอยู่ตรง ตามสาหร่ายทะเลตามหินอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ นี่มนุษย์หย่อนลงไปละ เป็นครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกที่มนุษย์มาตกปูที่นี่อยู่นอร์เวย์มา สิบ กว่าปี สิบสาม ปีนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ตกปูน้ำกำลังไหลลงค่ะ น่าจะ น่าจะดีสำหรับการตกปูนะคะ เสร็จ นี่นี่นี่มนุษย์จะบอกว่า
นี่
ตกลงไปแป๊บนึง มีปูมาแล้วอยู่ไหนแล้วลูก
อะไรก็ได้
นี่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 มาแล้วนี่นี่นี่มนุษย์เห็นปูแล้ว มาแล้วมาแล้วค่ะ นี่นี่นี่ พอเห็นได้กลิ่นปูแบบนี้จะออกมาตักเลยลูก เอามาแล้ว
แค่คอมา
นี่ไง นี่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 มันไปนู่นแล้ว นี่ นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเรา มันไปแล้วนั่นตักมันแล้ว จะเอามาล่ออันนี้แหละค่ะแล้วก็จะเอา
Hæ?
อะไรสั้นนะมันไปนู่นแล้วนั่นเห็นไหมปูน่ะ
Nei.
นี่นี่มันกำลังจะมากิน ยาตักมันขึ้นมา ตัก
Ja! Han se krabben.
เร็วเร็ว
Han går.
ไปแล้ว ไปนู่นแล้ว
Han går jo den veien.
เร็ว go back ไม่ได้เลยค่ะไปแล้วปูพากันตื่นเต้นเกินครั้งแรก ปูไปแล้ว ปูตัวแรกนะคะหลุดไปค่ะพากันตื่นเต้นเกินหลุดไปหายไปไหนแล้วไม่รู้แม่นุชก็เลยเอานี่ เอาหมูลงมาล่อใหม่นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาไหมนะคะปู ลุ้นกันค่ะพากันตื่นเต้นมากก็เป็นครั้งแรกของแม่นุชนะคะของเด็กๆด้วยที่ตกปูที่นี่นะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ เด็กๆก็ตื่นเต้นมากเสียดายค่ะอากาศไม่ค่อยดีนะคะวันนี้ มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วนี่นี่ แฟนเห็นว่าออกมาอีกแล้ว นี่ จะได้ไหมจะได้ไหม จะได้ไหมปูตัวแรกของเราที่หนีไป พากันตื่นเต้นเกินจริงๆต้องลงไปตรงน้ำตรงนู้นค่ะน้ำลึกตรงนู้นจะ มีเยอะกว่าแต่ว่า น้ำมันยังไม่ลง
Jeg får
พากันตื่นเต้นมาก ไปแล้วไม่ได้หรอก
Ja. Pappa klarer det.
เอาหมูมาล่อแล้วมัน มา ตื่นเต้นเกิน ไปแล้วปู จริงนู้นไม่รู้ต้องลงไปตรงนู้นแต่ว่าน้ำมันกำลังไหลออกค่ะแล้วเรามาวันที่
Der, der borte er det.
คราวนี้สามีเป็นคนตกค่ะไปตรงนู้น เอาหมูไปล่อแล้วเอาหมูไปล่อแล้วมันจะออกมาไหม
Jeg fikk et svar.
มันจะตื่นเต้น มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเอาหมูไปล่อตะกี้
Pappa! Det er til han.
นะมาแล้วมาแล้ว
Pappa klarer det! Pappa klarte det. Jeg kommer de, jeg kommer de. Det er mat.
จะได้กันไหมปู ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ปูหนีหมด
Her kommer pappa. Mamma.
น่าจะคล้ายๆปูม้า
Mamma, hvorfor tok du han oppi der?
ได้แล้วไปเอากล่องมาใส่ไปลูกไป <laughs> ได้แล้วปูตัวแรกที่ตก <laughs> ไล่จับ Forsiktig forsiktig นี่นี่นี่มนุษย์เห็นมาอีกแล้วนี่นี่นี่ค่ะนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม มาอีกแล้ว one more นี่นี่นี่เห็นไหมตักสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว มาอีกแล้วตัวหนึ่งมันได้กลิ่นหมู โอ้ยคนตักปูก็ไม่รู้ไปไหน มือหนึ่งถ่ายมนุษย์น่ะ ไปไหนละหายไปแล้ว มือตักปูก็ไม่มา พากันตื่นเต้นกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ แล้วน้ำมันลมด้วยค่ะ ลมทะเลมันลมน้ำมันไหลแรงนิดนึงเพราะว่าน้ำ ตะกี้มนุษย์เห็น เข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวน่าจะออกมา พอลูกเพิ่งได้ตัวแรกค่ะเพิ่งได้ตัวแรกไปตะกี้ มนุษย์เปลี่ยนมุมมาตรงนี้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีไหม ปูแต่ว่าจะถ่ายให้ดู หอยของทะเลเยอะมาก นี่นี่นี่ได้กลิ่นปูเขาจะเริ่มออกมาแบบนี้ค่ะ นี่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  เข้าไปในนั้นอีกละ It go in the ถัง inside อะ ได้กลิ่นปูเขาจะออกมาไอ้ยกลิ่น กลิ่นหมู ปูจะออกมา หายไปแล้ว เนี่ย
Not see.
อินเดอร์ก็ นั่นไงอุ๊ยตายนี่มันได้มาอีกแล้วตัวนึงคล้ายๆปูม้าค่ะ จะเป็นปูม้าแล้วค่ะ มันลมแรงเกินค่ะ ไม่รู้จะกลับแล้ว น่าจะเป็นมาใหม่วัน อากาศดีๆ ได้ปูแค่สองตัว ปูที่มนุษย์ได้มานะคะสองตัว เราจะปล่อยเขากลับค่ะ เพราะว่าได้ไม่เยอะเนาะนะคะ วันหลังค่อยมาตกใหม่ ลมแรงเกิน ปล่อยกลับคืนค่ะ ได้แค่สองตัว เดี๋ยววันหลังมนุษย์ค่อยจะมาตกใหม่ โอ้ยไปไปวันนี้ไม่เอา
Se, ser du han prøver å bite pappa?
เดี๋ยว
De er litt redde nå. Nå må de få lov å være for seg selv.
นี่ เหมือนปูม้านะคะ น่าจะเป็นปูม้านั่นแหละไม่รู้ว่า สองตัว ลมแรงเกินค่ะถ้าตกนานกว่านี้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะ มนุษย์พามาตกปู ลมแรงมากจะกลับแล้วค่ะ ส่วนกองฟืนข้างหลังก็จะเป็น กองฟืนสำหรับเอ่อเขาจะจุดไฟกลางซัมเมอร์นะคะ ได้ปูมาสองตัว ลมแรงมากสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะมนุษย์ฝากไว้ด้วยสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ เพื่อนๆแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ ก่อนจากไปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ มนุษย์หนาวมากปากชาเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ตามมนุษย์มาค่ะ กลับบ้านกัน ลมแรงมาก